สวัสดีค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ขนข่าคือเก่าเหมือนเดิม พูนคนมีข่า
สวัสดีครับ
บ่ได้ติดไมค์ให้อะบ่เป็นหยัง ให้เพิ่นมาขนข่า พูนผู้ทำการแซะข่าให้เฮาแม่หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะบ่ได้ติดไมค์ให้แม่ <laughs> บ่เป็นหยังว่าซั่นเนาะ แม่เราใส่สุดงามงามขนข่าให้สาวน้ำยืนพี่น้องค่ะ นี่แผนกขุดข่า ซุมื้อนี้เก่งหลายแผนกขุดข่า มาร่วมมือกับแม่เด่นนะคะ <laughs> ให้แม่เด่นเป็นคนซอยขุดค่ะ เอ่อ ขุดข่าขนข่า ข่าเกษตรแดงใหญ่ ยังมีบริการพี่น้องอยู่แล้วก็ขอบคุณทุกออเดอร์ ที่พี่น้องสั่งซื้อเข้ามา
ลูกหลาไปเปิดไฟหน้าบ้านเนี่ยลูกไป
ค่ะ นี่ พี่น้องค่ะ งามๆเลยค่ะ จัดให้ ต้นใหญ่ๆงามๆค่ะลำต้นแข็งๆเลย
สวยๆเลย
ค่ะ แปดเก้าเดือนเพิ่นว่าขวบปีแล้วได้แม่แม่นบ่
แมนแมนใกล้จะถึงแล้วนี่
ค่ะ สวนนี่เพิ่นว่าขวบปีแล้วพี่น้องค่ะใกล้ใกล้จะขวบปีแล้ว ค่ะ มื้อนี้จัด ให้พี่น้องอีกนะคะ แม่คะมื้อนี้ขุดมาอีกจักก่อนะ
สี่ สี่สิบห้า สี่สิบห้ากอ
มื้อนี้ขุดมาสี่สิบห้ากอพี่น้องค่ะนี่ยังมีข่าเกษตรแดงใหญ่ให้พี่น้องอยู่เด้อค่ะ บรรยากาศของการขนสดสด ขนจริงขายจริง เพราะว่าถ้าบ่ขายจักสิเอาไปถิ่มลงน้ำหม่องใดหลายปานนี้พี่น้องค่ะ <laughs> ต้มกินเองก็บ่เบิดเด้พี่น้องถ้าหลายปานนี้เออเพราะฉะนั้น ก็คือส่งพี่น้องนั่นล่ะค่ะผู้ที่อยากได้อยู่ก็ขายให้พี่น้องคือเก่าเหมือนเดิมข่าเกษตรแดงใหญ่ งามๆผู้ใดอยากได้ไปเฮ็ดแนวเฮ็ดพันธุ์อ่าปลูกไว้กินปลูกไว้ สับหน่อขายแล้วแต่พี่น้อง หลายคนถามสาวน้ำยืน สาวน้ำยืนว่าซั่นถ้าซื้อพันธุ์นำเจ้าแล้ว อันมารับซื้อคืนอยู่บ่เพิ่นว่า บอกเลยค่ะพี่น้องบ่ได้ไปรับซื้อคืนยากดอก เนื่องจากว่าพี่น้องบ่พอกินดอกนะคะ <laughs> บ่ได้รับซื้อคืนเด้อพี่น้องเอาเป็นว่าที่สาวน้ำยืนขายที่สาวน้ำยืนบริการพี่น้องอยู่ตอนนี้ ก็คือ ย้อนว่าพี่น้องอยากได้ไปปลูกเฮ็ดแนวเฮ็ดพันธุ์ปลูกไว้กินนะคะ ส่วนในเชิง ธุรกิจสาวน้ำยืนก็ต้องบอกตรงๆว่า เอาผู้สะดวกเด้อค่ะเด้อเอาผู้สะดวกที่ว่า พี่น้องอาจจะอยากจะขายเป็นรายวัน อาจจะอยากปลูกแล้วก็ซับหน่อขายหรือว่าในช่วงที่ยังมีกระแสของการปลูกพี่น้องก็อาจจะขายพันธุ์เขาจังซี่นะคะ
บ่หมื่นเด้อ
เอาผู้สะดวกใจอยากปลูกนะคะ ที่จะขายแล้วก็มีช่องทางของการขายก็จังซื้อไปปลูกเพื่อขายพี่น้อง ส่วนผู้ใดที่บอกว่าย่านบ่มีตลาดย่านหยังสาวน้ำยืนแนะนำว่าให้พี่น้องปลูกแค่พอกินสำหรับผู้กินนะคะบ่แม่นว่าทุกคนต้องปลูกได้ <laughs> คือผู้ใดมักกิน พี่น้องก็ซื้อไปปลูกกิน พี่น้องเอาแบบนั้นนะคะบ่แม่นการที่จะว่าอยากขายหลายมาปั่นกระแสให้พี่น้องไปปลูกเด้อพี่น้องเด้อสิไปซื้อคืนจั่งซี้บ่ได้เว้าจั่งซั้นจักเม็ดพี่น้อง คือที่ขายอยู่ตอนนี้ คือขายอยู่ตอนนี้คืออยากจะบอกกับพี่น้องว่า สาวน้ำยืนบริการพี่น้องนั่นล่ะค่ะ ผู้ที่เห็นคลิปแล้วว่าเอองามหลายสาวน้ำยืนเอ้ยแม่อยากได้ไปปลูกไว้กินไว้เฮ็ดแนวเฮ็ดพันธุ์เอาพี่น้องสะดวกใจ พี่น้องก็จังซื้อนะคะ นี่นะคะ หลุมหนึ่งที่สาวน้ำยืนแซะออกมาบางเทื่อเขาจะสามต้นแบบนี้ บางเทื่อก็สองต้นอุ้ยสาวน้ำยืนแซะออกมาเพิ่นว่า แม่เด่นค่ะ <laughs> แซะออกมา <laughs> สาว
ฝีมือล้วนๆ
สาวน้ำยืนบ่ได้แซะจักเม็ดพี่น้องเอ้ย <laughs> มีแต่ฝีมือแม่เด่นล้วนๆเออแล้วว่าว่าสาวน้ำยืนแซะออกมาเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยเว้าบ่อายปากเนาะเออ กะลางเทื่อสองต้นเด้อพี่น้องลางเทื่อก็สามต้นแล้วแต่แง่งของเขาถ้ามาเดียวๆสาวน้ำยืนก็จะจับจับต้นเดียวๆอาจจะนับสามต้นใส่กันแบบนั้นเป็นหนึ่งหลุมปลูกนะคะ แล้วก็อ่าหนึ่งพันบาทเฮายังให้ยี่สิบสองหลุมปลูกเหมือนเดิม ผู้ใดสนใจเพิ่มเติมก็ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า ห้า ห้า เก้า สอง สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า ห้า ห้า เก้า สอง สี่
งามแฮงเนาะ
ยังมีบริการพี่น้องงามหลายพี่น้องงามงามพุ่นมื้อนี้กะเต็มรถคือเก่าเหมือนเดิม สงสัยซื้อรถผิดผิดคันแล้วล่ะพี่น้องน่าจะซื้อรถตอนเดียวเนาะแม่เนาะ
ตอนเดียวแล้วก็ซุ่งเร่งขึ้น <laughs> จังได้หลาย
มื้อนี้ก็เต็มรถคือเก่าเหมือนเดิม
อันรถขี่โก้ยังแต่มันใส่คาอยู่มันก็บ่ไหวแหล้ว
จ้ะนี่ละพี่น้องค่ะนี่คือข่าเกษตรแดงใหญ่ที่กำลังขนเพื่อจะไปส่งให้พี่น้องเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยากได้ยังทักเข้ามาได้แบตสาวน้ำยืนสิเบิดพี่น้องแบตเบิดแล้ว <laughs> ผู้ใดจะเหมารถนี่ <laughs> ฝ้าวทักมาตอนนี้นะคะ <laughs> อ้าวขอบคุณค่ะพี่น้องครับเดี๋ยวแบตจะหมด
คำบ่ได้มื้อนี้เสียใจเด้อว่าซั่นข่าสวยๆ
จ้ะ แบตแบตจะหมดพี่น้องเอ้ยแบตจะหมดขอบคุณได้หลายนะคะทุกออเดอร์อยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ
แค่เสียงรอสายก็สุขใจหลายแล้วคนคิดฮอดเฝ้าโทรหาอายตลอด เพราะคิดฮอดในทุกเหตุการณ์ ยามตื่นยามนอนยามหนาวยามร้อนยามว่างจากงานอยากคุยทุกเรื่องที่ผ่าน ห่างนานย่านใจว้าวุ่น แม้ครึ่งนาทีก็สุขอีหลียามอายตอบรับ ทุกครั้งที่อายโทรกลับก็ยอมรับว่าใจอบอุ่น เมื่อฮักอยู่ไกลต้องอาศัยใจอายเป็นทุน เติมใจเพื่อให้ไออุ่น ขอบคุณที่อายเข้าใจ ขอบคุณอีกครั้งที่รับฟังทุกความคิดฮอด ให้พื้นที่จอ